วันนี้ว่าง
วันนี้ว่างแล้วกันนะครับ
วันนี้ว่าง
อันนี้อสม
เรา ออกไปสำรวจบ่ว่านกันว่านะ
ได้ได้
นายเดียวหม้อนี้สร้างว่าอีตำรวจบอกว่านข้ามาปีขึ้น
อืมได้
นะถึงการไอ้ตำรวจมาดิ่งเต้านุ่มกันนะครับเดี๋ยวถึงการ ตำรวจเลวเด็กได้ที่คาดวัคซีน นะปีทุ่มคอยตำรวจเรื่องบ่ว่านนะ
ได้ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ถึงปาแช่ตำรวจ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุก็มอสู้กันนะถึงปีวันตำรวจมาดิ่งเต้านุ่มมอวัวนะ
อ่า
ถึงการเดียวก็ตามแบบฟอร์มเดี๋ยวพวกไม้ไปนะเดี๋ยวก็จดบันทึกไม้กันนะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
ครับ
ซึ่งสำรวจบ่ว่านเดียวเราสำรวจเรื่องนี้กันได้ไหมตีว่าเห็นว่าคุณ60 ปีขึ้น60 ปีนก็จะรัฐบาลย้าย3,000นั้น ซึ่งเราจะไปสำรวจกันเลยไหมในนี่เรามากันแล้ว
โอ้ยนายอยู่ไว้ไม่แต่ก็ว่าก็ไม่ให้ทุกคนนะเนาะ 60 ปีนะ
จ้า
เหลียวแต่อสมนายเนี่ยก็มอนคือไอ้ตำรวจเรื่องนู้นแต่เจ้าอสมไว้ตำรวจไปกันทีเดียวปลุงบนอสมเพลาวไม้ไม่รู้นะ
ไม่รู้ประเมินแล้วประเมินเก่งกับดันเพื่อแล้วจำนวนผู้สูงอายุนี้
กันเดียวคอยคิดกันเองนะพวกก็ไม่รู้กันก็ว่าง่ายแบบจนก็ไม่จนใช่ไหม คนจนนั่นได้คนรวยไม่ได้
ไม่ได้
นะครับเดี๋ยวปั่นพื้นกันหนังคุยกันเลยเองนะไหวตำรวจปั่นพื้นนะ
ซึ่ง
ได้ได้
ได้ไม่ต้องทำไล่ที่
ก็ว่าสำรวจตามเกณฑ์คนอายุเกิน
ครับ 60
คนอายุเกินคนน้ำหนักเกินไม่ได้เพื่อผู้มีกิน
เดี๋ยวเตะเอาโมนะ
เออ
นะเดี๋ยว
เราอีทำรถกันปื้อว่าบัดนั้น
เราจีสำรวจกันแบบไหน
อีจังกิโลหรือว่า
คือกันที่เรา
ประเมินกับ BMI กัน ถ้าดัชนีมวลกาย18ถือว่าจนแต่ว่าถ้ามากกว่า20อันถือว่ารวย
ด้วย ระหว่าง28กับ24อะได้ไหมอ่ะ
ไอ้นั่นเดี๋ยวเตรัฐบาลนี่ ที่ให้ด้วยไม่ให้ เดี๋ยวเราเอาตามที่ว่าตามเลขตามกินมาตรฐานกัน
อืม แต่ถ้านั้นเกลือเลยอ่ะ
อ๋อแต่ว่า BMI 18นี่ถือว่าจนแต่ถ้ามากกว่า25ถือว่ารวยอาจจะไม่ได้เลยแต่ว่าเมื่อระหว่าง18ถึง24นี่แหละแต่รัฐบาลก็ยีพิจารณาเอาเอง
โอ้ โอ้หมอแบบบ้านเอง
เยี่ยมเอ้ยเรามาคิดเป็นพันปือ
จังน้ำหนัก เป็นกิโลอ่านส่วนสูงเป็นเม็ด ยกกำลังซ่องกา
นั้นเราไปกันเราเข้าใจกันแล้วเดี๋ยวเราไปบ้านผู้สูงอายุกันไปจังนั้นนะ
ได้ก่ะได้ก่ะ
ได้ค่ะ เอ็นนะ
เจ้าบ้าน
เอามาตำปลื้อกันนะ
อ๋อมาตำรวจ ผู้สูงอายุกับคนยากจนแต่ตอนนี้ตันยาอยู่แก่ตอนไหนแล้ววะ
อย่างออกคลิปเร็ว
เออมานั่งก่อนมานั่งก่อนนั่นเดี๋ยวตำรวจก่อน
คนเดียวอ่ะ
อยู่คนเดียวเลย
ซึ่งก็ดูแลมั่ง
โลกเลย
ซึ่งนี่ลูกไปน้อย
โลกไปทำงาน
แต่นี่ได้จังน้ำหนักมั้งไหมอันนี้
จังมั่งไม่จังมั่ง
อืม
ลงลงลืมลืม
ว่างนี้ได้จังมั้งไหมแล้ว
ไม่
อ๋ ถึงเวลานี้ผู้สูงอายุนี่เวลาเข้าห้องน้ำทำกับข้าวกินเองได้มั้งไหม
ได้
อ๋อยังได้อยู่นะไม่ปื้อกันนะได้จังน้ำหนักวัดไอ้ยังงูนะ
ได้
จากน้ำหนักก่อน
จังน้ำหนักก่อนนะ
น้ำหนักก่อน
คุณเด็กที่
ไม่ไปทำอะไรอะไรปลาบีนี่
ถึงในปานเมียในป้าเมียอะไรมั่งไหม
ไม่ไม่อายมาไม่เลย
น้ำหนักเองนะ
ได้ น้ำหนักเอง
น้ำหนักเองที่19
ทำไมไรนี่
อ๋อรัฐบาลก็จังว่าก้าวว่าจนว่ารวยแต่ว่ารวยก็ไม่ง่ายแต่ถ้าจนเราก็จะง่ายกับเงินผู้สูงอายุกัน
เดี๋ยวเกี่ยวร้อยเลยนะกับน้ำหนักอะ
ไม่โรรัฐบาลแล้ว
ประเมินดัชนีมวลกายให้
โอ้ว่าได้ไม่ได้โรนี่มวนไก่อันไอ้ร้อยเราไม่ใช่โร
มัน
อ๋อความอ้วนความป้อมถ้าว่าคนในบอกว่าคนในอ้วนนั่นก็ไม่ได้เกินถ้าว่าน้ำหนักเกินเนี่ย25โลกขึ้นไปแล้วจะนี่หมดกาย25ขึ้นไปนะแต่ถ้าที่8ลงมาจะได้เบียร์
คือคนจน
อ๋อ ปานนั้นเอง
กาวอ่าน กับส่วนสูง 1.6 อ่าน 1.6 เท่ากับ 20.13
20.13
อยู่ปานกลางนะคะ
ค่ะ
20.13 ปานกลาง
อ่า นั่นจนต้องเสี่ยงดวงแล้วนะว่าตนชีได้หรือไม่ได้
โอ
ตอนนี้นะมันอยู่ในปานกลางอยู่แล้วแต่รัฐบาลก็จะให้หรือไม่ให้
้ ปานนั้นเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะที่ให้ความร่วมมือนะคะ
มาค่ะ ค่ะก็ให้โชคดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ